คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ สวดเก้าจบทุกวันเพื่อเป็นสิริมงคล ช่วยเสริมดวงโชคลาภ ผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชารูปองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร พร้อมท่องคาถาเป็นประจำ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ที่มีขุมทรัพย์มหาศาล ท่านได้ปรากฏอยู่ในหลายความเชื่อทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นท้าวกุเวรของอินเดียใต้ พระสัมพลของทิเบต หรือตัวเหวินเทียนหวังของจีน ทำให้ท่านเป็นเทพองค์หนึ่งที่เป็นเขาที่เคารพนับถือในหลายๆประเทศ ท้าวเวสสุวรรณมีสองรูปลักษณ์ สิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบ คือท้าวเวสสุวรรณนั้นมีสององค์ ได้แก่ หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณที่มีองค์เป็นยักษ์ ยืนถือกระบองยาว และโล่แก้วประการ มีบริเวณมีบริวารแสนโกฏ ทำหน้าที่รักษาความเรียบร้อย และความยุติธรรมในสวรรค์ โดยถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมากกว่า หนึ่งร้อย ปี สอง ท้าวเวสสุวรรณที่ปรากฏในร่างมนุษย์ ที่เป็นชายพลุงพลุ้ย ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เป็นเจ้าแห่งเงินทอง ซึ่งผู้คนเชื่อว่าการบูชาจะเพิ่มโชคลาภ ทำให้มีกินมีใช้ไม่ขาด เคล็ดลับการบูชาท้าวเวสสุวรรณ หนึ่ง จุดสักการะธูปเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบเก้าดอก สอง บางสถานที่จะถวายเครื่องสักการะที่เป็นผลไม้มงคลห้าอย่าง เช่น ส้ม กล้วย องุ่น แอปเปิ้ลแดง สับปะรด ใช้ผลไม้ชนิดอื่นๆที่มีสีแดงแทนได้ เช่น แก้วมังกรหรือทับทิม สาม ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี่ ระลึกถึงคุณบิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาแล้ว ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ห้า ท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ เพื่อเป็นสิริมงคลช่วยเสริมดวงเสริมลาภ โชคลาภต่างๆ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ให้ท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ซึ่งคาถาท้าวเวสสุวรรณสวดสาม เจ็ด หรือเก้าจบ เพื่อเป็นสิริมงคล คาถาท้าวเวสสุวรรณฉบับย่อ ให้ท่องนะโมสามจบ แล้วกล่าวดังต่อไปนี้ว่า อิติปิโสภควา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ